เรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลงานละครเรื่องแรกของนางเอกสาวโบว์เมลดา ใต้ชายคาช่อง3อย่างมนต์รักหนองผักกะแยง ซึ่งประกบคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ทางทีมงานมีการปล่อยภาพฟิตติ้งฉบับเต็มออกมาให้ได้รับชมกันและก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ ล่าสุดนะคะสาวโบก็ได้ลงภาพหมู่ของนักแสดงและทีมงานในวันเปิดกล้องถ่ายทำพร้อมแคปชั่นถึงผลงานใหม่และบ้านหลังใหม่ด้วยว่า จุกๆเด้อค่าเด้อ #ดูเอนเตอร์เทนเมนต์ #มนต์รักหนองผักกะแยง #ช่อง33 ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ไม่วายเจอประเด็นดราม่าเบาๆ เมื่อโดนคอมเมนต์ป่วนเข้ามาจนได้ค่ะทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างรีบเข้ามาปกป้องแล้วก็ตอบกลับทันทีเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ